สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เห็นพี่เขาโพสต์นะครับ เขาบอกว่ามีคนไม่เชื่อว่ารุ่นนี้มีผลิตจริง ผลิตเป็นเหรียญตัวอย่าง แต่ไม่ได้ผลิตเป็นเหรียญนำมาใช้เยอะๆ หลายเหรียญหมุนเวียน เป็นเหรียญตัวอย่างเฉยๆ เลยไม่ได้ผลิตเยอะ ก็เลยนำรูปจากการประมูลของเอื้อเสรีครั้งที่ สี่สิบเอ็ด มาให้ชม ราคาเริ่มที่ แปดหมื่น จบที่ สามแสนหนึ่งหมื่น บาท ไม่รวมภาษี สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ภาษีอีกประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ขั้นต่ำเลยนะ มาดูกันครับ ก็เข้าไปดูตรงนี้เลย กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินนะครับ แคปภาพเลยครับ เอาไปขยายดูเองในมือถือทีหลัง หรือจะแคปภาพส่งเข้าไลน์ร้านกล้องถ่ายรูป และให้เขาปริ้นลงกระดาษอาร์ตมันสวยๆ จะได้ไปนั่งดูในห้างสรรพสินค้าเย็นๆ จิบกาแฟชิวๆก็ได้นะครับ ใครที่กำลังดูช่อง YouTube นี้ ใต้ YouTube จะมีช่องอยู่ กดไปที่ช่องรับซื้อเหรียญขายเหรียญ มันจะมีหน้าหลักวิดีโอแล้วก็ playlist นะครับ กดไปที่วิดีโอแล้วย้อนดูคลิปเหรียญโบราณต่างๆจากทั่วโลก สองร้อย กว่าคลิปได้เลยครับ ช่องนี้เราจะรวบรวมเหรียญเก่าโบราณหายากราคาแพงจากทั่วทุกมุมโลก มาให้ทุกท่านชมฟรีแบบไม่มีกั๊ก และเพื่อนๆคนไหนที่กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้ว คลิปหน้าผมจะนำเหรียญที่เก่ากว่าเดิมโบราณกว่าเดิมหายากกว่าเดิม แล้วก็ราคาแพงกว่าเดิมมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ผมต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ไปแล้วนะครับ